ให้ได้สัก100 110 120อะไรก็คิดเอานะคะที่สมอุดมสมบูรณ์
แล้วก็จะตามไปตามอำเภอต่างๆครับอีกสักครู่หนึ่งท่านคงจะมอบให้กับพวกเรานะครับ ในช่วงนี้นะครับบุคคลสำคัญของเรานะครับ
ธีรศักดิ์ขุมเงินเกษตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในนามของหัวหน้าส่วนราชการเกษตรกร ผู้มีเกียรติ ผู้ที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนผู้ร่วมงานขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานรับขวัญแม่โพสพในแปลงนาส่วนพระองค์ ชาวอยุธยาน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ครบรอบ 5 ปีเสด็จพระราชดำเนินทุ่งมะขามหย่องในวันนี้
แม่โพสพในแปลงนาส่วนพระองค์ นะครับซึ่งชาวอยุธยาได้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชนะครับครบรอบ 5 ปีที่เสด็จที่ทุ่งมะขามหย่อง ครับ ตอนนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานรับขวัญแม่โพสพนะครับในแปลงนาส่วนพระองค์ชาวอยุธยาน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระปรมินทร มหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตรครบรอบ 5 ปี เสด็จพระราชดำเนินทุ่งมะขามหยองณบัดนี้และขอให้การ ดำเนินงานในวันนี้รวมถึงการที่จะถ่ายทอดความรู้ให้เกิดประโยชน์ ต่อการปฏิบัติงานในวันนี้ทุกประการขอบคุณครับ
เป็นตัวแทนรับมอบนะฮะเป็นปฐมฤกษ์ก่อนนะครับเพื่อเป็นการเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ของเรานะครับ
แม่โพสพนะครับในช่วงตั้งท้องนี้ครับมีอาหารกินนั่นก็คือ เป็นกุศโลบายนะครับแล้วก็สืบทอดกันมานานแล้ววันนี้เป็นประเพณีที่ครบ เครื่องขอบคุณที่สื่อมวลชนนะครับที่ได้เผยแพร่สิ่งเหล่านี้ไปนะครับตามที่ เมื่อช่วงถามว่า ให้ ไม่มีเหตุเพศภัยใดๆโรคแมลงไม่มารบกวนนะครับขอให้ดกดกนะครับขอให้รวยรวยรวยนะก็เป็นคำดีๆนะครับที่พวกเราชาวนานะครับหลังจาก เราได้ไปแต่งตัวให้เสร็จแล้วก็จะมาขับเสนอพร้อมทั้งชาวพระนครศรีอยุธยานะครับได้ดำเนินการกันมาโดยตลอด นะครับเขาเรียกว่าเป็นพิธี เรียกขวัญ นะครับแม่โพสพนะครับ
นะพะเม เทหะวัตุ เต โยเมตุนัน โต ธัมมะสวนการโร อายัมภะทันตา ธัมมะสวนการโร อายัมภะทันตา ธัมมะพระควัน ของพระแม่ พอสอบจงกลับสู่ มนต์ดกเทคำละบอกอละเปีย ให้ชาวนานั้นเป็นเศรษ
ขี่มอเตอร์ไซค์ทำเลยวันนี้ทำไวมากเลย